วงแตกจริงมั้ย หม่ำเท่งและโหน่งเปิดใจฮาซึ้ง โมเมนต์สามคนร้องไห้ไม่เคยเห็น เอ็มบุษราคำเปิดใจแก๊งสามช่า ทั้งพ่อหม่ำจกมก ลุงเท่งเถิดเทิงและน้าโหน่งชาชาชา เผยคลิปปิดตำนานแก๊งสามช่า วงแตกจริงมั้ย มุกเมียน้อยอำหรือจริง ทั้งฮาทั้งซึ้งมิตรภาพสามพี่น้อง เล่าที่มาแก๊งสามช่าตั้งแต่ต้น เริ่มจากหม่ำตามด้วยเท่งและโหน่งจนถึงวันนี้ สาวเอ็มเปิดใจแยกกันวงแตกจริงหรือไม่ ประสานเสียงตอบเลยว่าไม่มี โดยเท่งอธิบายว่าตากล้องมันถ่ายแล้วสื่อสารผิด เป็นการเปลี่ยนรูปแบบใหม่ ชิงร้อย ข่าวออกมาก็ยังงงเลย เท่งกับโหน่งแซวปมหม่ำทะเลาะเมีย โหน่งแฉตลกระดับประเทศ หม่ำจกมกนอนใต้โต๊ะสนุก เด็กพม่ามากวาดนึกว่าตัวอะไร ด้านเท่งทั้งอำทั้งเมาด้วยว่า ครอบครัวนี้หนึ่งวันระหอง สองวันระแหง เขาทะเลาะกันบ่อยมาก แต่ทะเลาะเรื่องไม่เป็นเรื่อง ถามว่าชอบอำกันบ่อยเรื่องเมียน้อย เรื่องจริงหรือว่าเรื่องอำ เท่งตอบว่าถ้าพูดกันตามจริง เวลาอำมันต้องมีมูล แต่ทั้งหมดเป็นเรื่องในอดีตที่เราไม่สามารถแก้ได้ แล้วอยู่แบบนี้จะรู้กำพืชกันดี เราเอ่ยมาตั้งแต่ยุคคาเฟ่ ยุคตั้งแต่ยังไม่มีเมีย กูเคลียร์ของกูแล้วนะถามว่ารถตู้มหาสนุกคืออะไร เท่งเล่าว่ารถตู้ลุงปรับเบาะนอนได้เลย มีเล่นไฮโลเย้ยวๆในรถ ใครใครดูดบุหรี่ดูด ใครใครสูบก็สูบ เมื่อก่อนนะ มันเป็นรถตู้มหาสนุก กดเล่นแชร์บอลกันสนุกมาก ไปร้านวิดีโอซื้อหนังดีๆ จองคิวมาดูกัน เป็นภาพที่ทุกคนไม่เคยเห็นเกิดขึ้นในรถตู้ หม่ำเท่งโหน่งนั่งดูหนังสามคนร้องไห้หมดเลย เพราะเรื่องนั้นเกี่ยวกับความเป็นพ่อ พี่หม่ำยังรีบโทรมาหามด ซื้อหนังเรื่องนี้มาดูเลย หม่ำอำโหน่งไปเอาใครมา เอาคนใต้อยู่หลังเบาะ โหน่งอึกอักบอกเรื่องสมัยไหนแล้ว หม่ำยังอำต่อ รีเซพชันกรุงธนที่มึงเอาไปด้วย โหน่งรีบปัดว่า ยี่สิบ กว่าปียังจำได้อีก ถามว่าอำกันไปมามีโกรธจริงๆบ้างไหม โหน่งตอบทันทีว่ามันโกรธไม่ได้ มันเป็นเรื่องอำ เรื่องมันไหลไปแล้ว ถ้าเราสะดุดตายเลย ไม่เคยโดนเมียซักไซ้กับการอำ เท่งบอกว่าไม่มี ถ้ามีถือว่าอ่อนแล้ว เหมือนเรานัดมากินข้าว เขามีเมนูใหม่มาตลอด อยู่ด้วยกันมากๆ มีพูดอะไรแล้วน้อยใจกันบ้างไหม โหน่งตอบว่าอายุมันเลยแล้ว ด้านเท่งบอกว่าถ้าเมื่อก่อนอาจจะมีเล็กๆน้อยๆ ถึงวันนี้ โอ้โห หม่ำตบมุกอีกว่า กูไม่น่าเล่าให้มันฟังเลย ผิดที่กูเนี่ย บางทีเท่งมีเรื่องไปเล่าให้โหน่งฟัง โหน่งมาเล่าให้ฟัง ไอ้นี่ก็ไปแหย่เท่ง กูนึกแล้วเท่งกล่าวว่าสรุปทุกวันนี้อย่างเดียวมีความห่วงหาเอื้ออาทรกันตลอด ใครเป็นยังไง ไม่เฉพาะพี่หม่ำ มันเป็นห่วงหาถึงลูกหลาน เอ็มเป็นยังไงบ้าง มดเป็นยังไงไม่สบาย จะถามไปถึงครอบครัว ไม่ถามพี่หม่ำเป็นยังไง โหน่งเป็นยังไง อย่างโหน่งก็จะถามบุหรี่เดียนกเป็นยังไง เท่งยังได้เล่าเรื่องฮาของโหน่ง มีครั้งหนึ่งจะไม่เข้าบ้านเลย ทางครอบครัวปรึกษากันว่าต้องพาไปอาบน้ำมนต์ พี่หม่ำบอกไอ้เท่งต้องมึงแล้ว ไอ้โหน่งมันฟังมึง มึงต้องจัดการ ก็พามันไปอาบน้ำมนต์ตีห้า ต้องตื่นตีสี่ครึ่ง ทำเพื่อน้องวะ ส่วนตัวเป็นคนขี้หนาว แต่เราไม่เกี่ยวพาไปอาบน้ำมนต์ ทำพิธีเสร็จตีห้า ไม่อาบ ถ้าจะอาบพี่เท่งอาบด้วยกูไม่ได้เป็นอะไรกูจะอาบทำไม มันก็ไม่อาบ สุดท้ายเราก็ต้องไปนั่งกับพื้น ใส่ผ้าขาวม้าถอดเสื้อ น้ำมนต์ก็รดหนาวๆ กูเป็นเหี้ยอะไรวะของกูเนี่ย อาบกับมันเป็นเดือน ไอ้เหี้ยทรมาน อาบน้ำมนต์ทุกวันเกือบสองเดือน จนราศีผ่องมาก หม่ำขำใหญ่บอกตอนนั้นธันวามกราด้วย ก่อนหันไปถามโหน่ง ตอนนั้นของใครเข้า ไอ้ปูใช่ไหม กี่ปีนะที่อาบน้ำมนต์ เวลาพูดคิดถึงไหม ด้านโหน่งบอก ยี่สิบ ปีแล้ว คิดถึงแต่พี่น้อง หม่ำถึงกับแซว มึงพูดตะกุกตะกักนะ ถามว่ามีแอบคิดไหมว่าแต่ละคนไม่เหมือนเดิมตั้งแต่เข้าวงการ เท่งกล่าวว่ามันเปลี่ยนไปโดยธรรมชาติ หม่ำบอกว่าเรื่องเล่นเปลี่ยนไปเรื่อย แต่เรื่องที่เราจะมานั่งคิดเรื่องที่มันไม่ใช่มันไม่มี ถามว่าถ้าวันหนึ่งแก๊งสามช่าไม่มีแล้ว แล้วต้องส่งต่อให้รุ่นต่อไป ใครจะมาแทน character แต่ละคน เหมาะจะเป็นแก๊งสามช่า หม่ำตอบเลยว่ายาก เอ็มถามว่าพี่แจ๊ดไง ก็คนละแบบ เขาเก่งคนละสไตล์ ที่จะมาแทนกันได้ ด้านเท่งมองเช่นเดียวกันว่า มันคนละคน ไม่ใช่เพราะพวกเราเก่งหรอก กำลังมองว่าใครที่คิดแบบเราสามคนก็คิดไม่ได้ ส่วนโหน่งก็บอกเช่นกันว่า เราเล่นมุกของแจ๊ดก็ไม่ได้ เล่นแบบแจ๊ดก็ไม่ได้ ใครจะมาแทนได้ไหม มันต้องตัวใครตัวมันมากกว่า ใครก็เล่นแบบพี่หม่ำพี่เท่งแบบพี่โหน่งก็ไม่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด